โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมา ล็อกความเร็ว CPU กันนะครับ ก็ ต้องมี การรูทเครื่องนะครับ แล้วก็มีไฟล์ล็อกความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อาจจะมีไม่ครบทุกตัวนะครับ อันนี้ต้อง บอกกันไว้ก่อนนะครับ ก็ 1 รูทเครื่องนะครับ 2 ก็ต้องมีไฟล์ แล้วก็ 3 ก็มีแอปนะครับ พวกนี้ FK แล้วก็ Magisk นะครับ ปรับให้ CPU มัน วิ่งได้เต็มที่นะครับ แล้วมันก็ต้องมีการล็อก speed ไว้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาปรับกันนะครับ ก็ นี่ครับ อันแรกนะ ตั้งให้มันสุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น performance นะครับ แล้วก็เปิด ตรงนี้ก็ ตั้งให้มันสุดเท่าที่มันจะตั้งได้นะครับ ตอนนี้ตั้งมาสุดแล้วนะครับ ความเร็วนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเครื่องมันร้อนนะครับ ความเร็วมันก็จะ drop นะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้ความเร็วล็อกอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็คือเครื่องร้อนเท่าไหร่ก็ ความเร็วก็ไม่ลดนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ CPU Z อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้มัน ดูได้นะครับ ก็ติดตั้งไปนะครับ ตอนนี้นะครับ มันวิ่งเต็มนะครับ ตอนนี้มันวิ่งเต็มนะ
เอาตัวนี้ค่ะ
โอเคครับ โฆษณาดังไปหน่อย ตอนนี้มันวิ่งเต็มนะครับ แต่ถ้าเครื่องมันร้อนนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะลดลงมาเองเลยนะครับ โอเคนะครับ มันไม่ยอมลดให้อ่ะเดี๋ยวผมไป อันนี้เลยนะครับ มาที่ Magisk นะครับ แล้วก็ นี่ครับมาที่ โมดูลตรงนี้ install นะครับ ตัวนี้เป็น Redmi K40 นะครับ เราจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับนี่ เป็น Thermal นะครับ Snapdragon 870 นะครับ ก็ กดแฟลชลงไปก็มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือแฟลชเรียบร้อยนะครับ ต้อง reboot ด้วยนะครับ reboot ไปนะครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องนะครับผม ก็คือถ้าใครอยากได้ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็คือ ไฟล์มัน ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับ ก็พวกรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างพวกรุ่นPoco F3 นะครับ X3 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องไปหาเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ซึ่งผมก็หายากเหมือนกันนะครับ กว่าจะเจอเดี๋ยวผมจะทิ้งของตัว F3 ไว้ให้นะครับ ส่วนตัว X3 ผม ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาดูนี้ ลองปรับนะครับ เนี่ยครับ มันจะลดอย่างนี้นะครับ เนี่ย เมื่อกี้เราปรับไว้ 2,400 นะครับ มันก็ลดมาเหลือประมาณ 700 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องปรับให้มันสุดไว้อย่างนี้นะ โอเคนะครับ ปรับสุดแล้วนะครับ ความเร็วจะ ล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูได้เลยนะครับ ความเร็วก็คือตรง นี้ครับผมนี่ข้างบนนี้นะครับ ความเร็วก็จะล็อกไปที่ 3.1 นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับการ lock CPU นะครับสำหรับการ lock CPU นะ ความเร็วไม่แกว่งนะครับ ไม่ drop ไม่ คงที่มันคงที่นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นแรกต้องรูทเครื่องนะครับ แล้วก็มีไฟล์นะครับ มีไฟล์ล็อกความเร็วนะครับ ซึ่งที่ผมเห็นนะครับ ล่าสุดก็จะมี ที่มันรวมๆกันไว้ในไฟล์เดียวเลยนะครับ ก็มีล่าสุดนะครับเป็น 855 นะครับ นอกนั้นก็คือผมก็ไม่เห็นเลยนะครับ พวก 888 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเห็นผลได้ชัดขึ้นนะครับ ก็คือ เดี๋ยวลองปรับเป็น 26 ดูนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ดีดไม่อะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวล็อกความเร็วนั่นเองนะ มันจะไม่ดีดขึ้นเกินนี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น 25 นะครับ มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ